สวัสดีค่ะ ดิฉัน Royal Master ตงฉีฟาง ฉันพบกับอะโทมี่ในตอนที่ธุรกิจของฉันกำลังประสบปัญหา มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก ไม่มีแม้แต่เงินจะจ่ายค่าเช่าที่และค่าใช้จ่ายต่างๆ ถึงฉันจะกู้เงินมาแต่มันก็ไปต่อได้แค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น หลังจากนั้นแม่ของฉันก็เอาบ้านไปจำนองได้เงินมา1 ล้านดอลลาร์ไต้หวัน เพื่อมาช่วยให้ฉันผ่านพ้นความลำบากนี้ไปได้ แต่ชีวิตในก้าวต่อไปต่างหาก ที่เต็มไปด้วยความมึนงงและสับสน จนกระทั่งฉันได้มาพบกับอะโทมี่ทำให้ชีวิตของฉันเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ครั้งแรกที่ได้ฟังท่านประธานบรรยายเรื่อง Life Scenario ฉันก็เข้าใจอย่างชัดเจนเลยว่า นี่แหละคือวิธีการที่เราจะประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริง ถึงฉันจะกลัวที่จะต้องไปเผชิญกับความกลัวในจิตใจของตัวเอง และไม่รู้ทิศทางของเป้าหมาย แต่ฉันก็คิดอย่างรอบคอบก่อนจะค่อยๆ เขียนเป้าหมายแต่ละอันลงไปและลงมือทำมัน ค่อยๆ บรรลุเป้าหมายทีละอย่าง เพราะฉันคิดว่า บทละครของชีวิตตัวเราต้องเป็นคนเขียนเอง และฉันอยากเป็นนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในชีวิตของตัวเอง ก่อนหน้านี้หน้าที่การงานทำให้ฉันมีรถถึง2 คัน แต่จริงๆ แล้วฉันมีแบรนด์ในใจอยู่แล้ว แล้วทำไมถึงต้องมีรถ2 คันน่ะเหรอ เพราะถ้าหากต้องเอาไปซ่อม หรือว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้น อย่างน้อยๆ ก็ยังมีรถเอาไว้ให้ใช้อีกคันได้ ฉันก็เลยคิดว่าจะต้องมีรถเอาไว้สำรองยังไงล่ะคะ เมื่อเวลาผ่านไปฉันก็ค่อยๆก้าวไปสู่เป้าหมาย ในที่สุด1 ปีหลังจากนั้น ฉันก็ทำเป้าหมายแรกที่ตั้งใจไว้สำเร็จ ก่อนหน้านี้ฉันมีห้องขนาดประมาณ 99 ตารางเมตร พอทำอะโทมี่ก็ได้เห็นคอนโดมิเนียมสูง ห้องขนาด 224 ตารางเมตร ฉันหลงรักมันในทันที และคิดว่าฉันจะต้องเป็นเจ้าของมันให้ได้ ฉันจึงเริ่มเขียน Life Scenario และหลังจากนั้น1 ปีฉันก็ได้มันมา เมื่อก่อนตอนที่ฉันทำธุรกิจ ฉันมักจะคิดอยู่เสมอว่าเงินทุนมันเป็นของระยะสั้น เวลาจะใช้เงินก็ต้องคิดทบทวนหลายต่อหลายรอบ แต่หลังจากที่ได้ทำอะโทมี่ก็มีโบนัส เงินที่มียังใช้ไม่ทันหมด เงินอีกก้อนก็เข้ามาแล้ว แล้วฉันก็คิดว่าการที่เรามีเงินเยอะขึ้น จะช่วยตอบสนองความต้องการในชีวิตของตัวเองได้ พอยิ่งมีเงินเยอะๆขึ้น ก็จะช่วยคนได้มากขึ้น ฉันมีพี่น้องทั้งหมด5คน และฉันก็เป็นพี่สาวคนโตค่ะ การดูแลครอบครัวก็เป็นหน้าที่ของฉันมาตั้งแต่แรก แต่เมื่อก่อนฉันอยากทำแต่ทำไม่ได้ หลังจากที่ฉันได้ทำอะโทมี่ ฉันก็ให้ทุกคนในบ้านใช้ผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่ ฉันเป็นคนจัดการเรื่องอาหารการกิน และค่าใช้จ่ายตอนไปเที่ยวทั้งหมด ฉันดูแลหมดเลย เพราะอะโทมี่ทำให้ครอบครัวของฉันมีความสุขมากขึ้น ฉันพบว่าในสมาคมเพื่อการกุศล มีคนมากมายที่จากไปแต่ไม่มีเงินทำศพ แล้วก็เจอผู้สูงอายุจำนวนมากที่อยู่อย่างโดดเดี่ยว ไร้ที่พึ่งพา ไม่มีคนเหลียวแล และมีเด็กจำนวนมากเลยค่ะ ที่ถูกทอดทิ้ง เมื่อก่อนฉันไม่มีกำลังมากพอ และความสามารถในการหาเงินก็ไม่มากนัก แต่ตอนนี้หลังจากที่ฉันได้ทำอะโทมี่ ฉันก็มีเงินและกำลังมากขึ้น สามารถช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือได้มากยิ่งขึ้น ถ้าหากมีคนถามฉันว่า Life Scenario ของฉันคืออะไร ฉันจะบอกว่ามันคือแผนที่จะสานฝันของเรา มีทั้งปัจจุบันและอนาคตอยู่ในนั้น แต่ว่าทุกอย่างก็เพื่อที่จะทำให้เราเป็นคนที่ดีกว่าเดิม หวังว่าในอนาคต ฉันจะสามารถช่วยคนได้มากขึ้น และช่วยสานฝันคนในอะโทมี่ได้มากขึ้น อะโทมี่ไม่ใช่แค่เพียงธุรกิจขายตรง แต่อะโทมี่ได้เปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ธุรกิจเครือข่าย ฉันได้พบกับอะโทมี่และเลือกให้ที่นี่เป็นจุดหมายสุดท้ายของฉัน วันนี้ฉันภาคภูมิใจในอะโทมี่ และวันข้างหน้าอะโทมี่จะต้องภูมิใจในตัวฉันค่ะ